ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเวลา 3 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนี่แหละครับ กองทัพอิสราเอล กองทัพอากาศอิสราเอลได้บินเข้าพื้นที่น่านฟ้าของอิหร่านอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ 40 ชั่วโมงก่อนนี่เลยครับ ไปปฏิบัติการทำลายระบบป้องกันศูนย์เรดาร์ฐานทัพอากาศทางด้านตะวันตก ทำให้ตอนนี้ระบบป้องกันภายในอากาศที่อยู่ด้านตะวันตกนี่แหละครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ทำให้ความสามารถในการเข้าไปในน่านฟ้าของกองทัพอากาศอิสราเอลนั้น มันเดินทางไปได้สะดวกโยธินทั่วทุกพื้นที่ของอิหร่านแล้วนะครับ การโจมตีที่เกิดขึ้นหลักๆ ตอนนี้มีรายงานของการไปโจมตีคลังน้ำมันที่คารานนะครับ ซึ่งเป็นคลังน้ำมันขนาดใหญ่ของอิหร่าน และการโจมตีเมืองหลวงกรุงเตหะรานนั้น มุ่งไปโจมตีที่กระทรวงกลาโหมของอิหร่าน ตามรายงานตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยความเสียหายในเรื่องของบุคคลสำคัญเกิดขึ้น แต่ดูเหมือนว่ารายงานมัน